ไป
เมื่อเราจะต้องการล้างค่าหัว นี่คือวิธี
นี่คือวิธี
เออ ล้างค่าหัวสำเร็จแล้ว
ก็ ก็จะไป
epic ไหม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรับกล้องเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปหากล้องเกิดที่ Howling Peak เลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาพี่มาละ
ได้ปอนตรงไหนอ่ะ
spawn ที่ Howling Peak เลย นี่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 ขึ้นมามาเลย ขึ้นมามาเลย
โอ้
ขึ้นมามาเลยบอล
เจอคุณสกอร์เปียนพอดีเลย
เกาะเฟียนอีกเหรอ
scorpion เอาอีกแล้วเหรอเจอ scorpion นะไม่ใช่ scorpion โว้ย
แมงป่อง
เบบอกชแนล
โอเค มันอ่านว่าสกูตพีเจนะครับ เอาจริงๆ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใน description
scorpion เฉย โดนเปลี่ยนชื่อ
ไม่ เข้าใจไหม
สกอร์เปียน แบตมือถือ นี่อัดอยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้อัดเราไม่ได้อัด
อามาเข้าใจไหมว่า
แต่เราอัด
ของรุ่นทีของ
โอเค
ที่เก้าอ่ะมันเอาไป
ตัดเอาเองนะ ตัดเอาเองนะ
อะไรนะ
ตัดเอาเองนะตัดคลิปเอาเองนะ
ตัดช่วงตัด เออ โอเค โอเคได้
ใช่
ตัดช่วงนี้ออกไปเลยนะ
เดี๋ยวคุณ
ไอ้ที่เราพูดกันตอนนี้อยู่อะ
เออ
เออ ออกตัดออกไปเลยนะ
เดี๋ยว
สกอร์เปียนกูจะไป
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ก็เพี้ยนเอาอีกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวขอเปิดคลิปดีๆบ้างได้ไหมเนี่ย
เรามาหาเงินกันนะ ซึ่งนั่นแหละ เฮ้ยหมีหมีหมีหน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 ีก่อนหนีก่อน เฮ้ยวัยรุ่นอย่าอย่าอย่าไฟกับหมีตรงๆ
โอ้ กองยิง
อย่าไฟกับหมีตรงๆบอกไปแล้วนะ อย่าหาว่าไม่เตือนนะ
แค่แค่เก็บอัพ
ไม่เตือนจริง ผมโดนยิงโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ไม่สิโดนขวิดโดยที่ไม่รู้ตัว ไอชัวกอง
กำลังช่วยยิงกำลังช่วยยิงกำลังช่วยยิง
แต่คลิปเกขอบคุณมาก พี่สกุลสกูด
พอได้ละ
ไม่ใช่สกอร์เปียนนะเฮ้ย
พี่ก้าวเดี๋ยววันหลังต้องเรียกว่าพี่สกูดเปียนจะยิงพอกันนะ
สกูเปียน
เนี่ย
มันแตกตั้งนานแล้ว มีหนังใช่ไหม
ได้
เรียบร้อย หมีเรียบร้อย
อ่ะพี่ก้าวของแพงไปเลยเดี๋ยวก็ของเก่าไป
อ้าวมันมีแค่เดียว
你不是在找知道的
มันไม่มีหนัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกล้องตอบให้พี่ก้าวได้
爱
เดี๋ยว โปรดรักษาความสงบ ผมเปิดคลิปแล้วลืมไม่ต้องดอก
เฮ้ยโลตัส เฮ้ย เราเจอ clan clan ใหญ่ใน The Wild West เฮ้ย เราเจอ clan ใหญ่ใน The Wild West
ยังก็ก็ก็ที่
อะไรอ่ะ
เราเจอ clan ใหญ่ใน The Wild West มันคือ clan โลตัส เพเซลอะ เพเซลกายอะไอเพเซลกายอะ ไอ้นั่นอะคือเขาอยู่ใน clan ของ ของ clan ใหญ่มากๆใน The Wild West มันก็คือโลตัส
ก็หมีสปอยแล้วหนึ่งก็หมีเป็นตาตั้ง
โอเคเดี๋ยวขอเปิดคลิปแป๊บนึงเด้อฟอร์ดไหม
ฮะยึดฟอร์ดเลยเหรอ
ดอกไม้อะ
ใครก็ได้ไปซื้อไดนาไมต์มาให้หน่อยสิ <laughs> ใช่เล่นนะ
แมวม้าผมกาก
อันนี้มันตายยังอ่ะพี่ก้าว
ตายแล้วมั้ง
อืมนั่นไบซอน
โอ้ เมื่อคุณลืมโหลดกระสุน
นั่นไบซอนไบซอนไบซอนตัวหนึ่ง
เราจะยิงมันไปหนึ่งนัดนะถ้ามันยังไม่ตายคือเราจะ
เมื่อแล้วเราต้องหาที่ขายละ
โดน ร้อยห้าสิบ ค่อยๆลงค่อยๆลงโอ้ก็บอกอยู่ว่าค่อยๆลง
อย่าเพิ่งหนีฉันไป นะ
คืออะไรนี่
อืม โอเคโดน
โอเค โดนแล้วไงต่อ
เหมือนได้ยินเสียงหมีอ่ะ
งั้นเรากลับไปขายที่บอนซิตี้นะ
โอเค เก็บเนื้อใช่บรอนซิตี้ใกล้สุดแล้ว
ตามตามพี่ก้าวไปเนี่ย
แล้วก็ไปซื้อไดนาไมต์กันเลยไหม
แล้วเราจะยึด fort ทำไมในเมื่อตรงนี้เราจะไม่มาล่าสัตว์แล้ว
โอเคแล้วเราจะไปทำอะไรล่ะ
ก็อยากไปขุดเหมืองอ่ะ
ไปที่ Reservation Camp ไง
Reservation Observation Camp Observation Camp
นั่นแหละ ไม่รู้ ถ้าถามว่าเรามาเล่นกับใครนะ เรามาเล่นกับ Scoot พี เจ Channel เนาะ โอเค
โอ้โหมาอย่างเร็วอ่ะ
ซึ่งถามว่าช่องนี้เขาเล่นอะไรบ้าง
โดยเฉพาะวันหยุดยาว วันหยุดคริสต์มาสนี่ผมจะลงคลิปทุกวันเลยนะ
โอเค
ไปติดตามดูกันได้
เฮ้ยรอด้วย
ครับผม
ชดเชยที่ผมไม่ได้ลงคลิปมันทั้งหมดสามสัปดาห์
โอเค เอ้าม้าหายต่อหน้าต่อตา
บ๊ายบาย
เออ
สมน้ำหน้าไม่ทันไป
เรามามันต้อง
Who is this?
ดิครับ
อยู่ข้างหน้า
Who is this?
โอเค
Who is those?
เรามาเข้าเรื่องกันได้แล้ว ถ้าถามว่าเขาคือใคร เขาคือผู้เชี่ยวชาญ Wild West ที่เล่นมาแล้วมากกว่า
คุณต้องไปซื้อไอ้เงินอะศูนย์ก่อนขี้โกงไงคุณนะ
ไม่โกงนะ เมื่อกี้ก็ฟาร์มมาไง ฟาร์มแบบโชว์โง่ด้วย
เฮ้ยขี้โกงอ่ะขี้โกงเหรอแล้วก็เป็นหัวหน้าแคลน
อีพีสองไง
เอส เอส นะ
แคนเอสเอส
ซึ่งก็คือแคลนที่พวกนี้อยู่นั่นเอง
โอเค และเขาก็มีประสบการณ์เล่นมามากกว่า
บนแบงก็ต่อไหมอ่ะบนแบง
สิบสองวัน
มาสิบสองวันเองเหรอ
ไหมอ่ะ
ไม่หมายถึงว่ารวมรวมเวลาเล่นทั้งหมดอ่ะสิบสองวัน ยี่สิบสี่คูณสิบสองอ่ะ
อ๋อสามร้อย ไม่คุ้มอย่างรุนแรง
ชั่วโมงอ่ะ
เพิ่งได้สี่
หนึ่งชั่วโมง
อ่ะโอเค
เฮ้ยเอ่อ
ผมได้สี่ร้อย
ไป แล้วเราก็จะไปเกิดกันที่
ใคร
Reservation Camp Observation Camp นะ
อะไรอะไรอะไรไอ้อัคคิปเมมา reset นะเราจะไปที่
ไอ้เพื่อนบ้า หนีบล็อกนะเพื่อน
Reservation Camp กัน
และไอ้แคมป์นี้มันมีอะไรบ้าง
สวัสดีวัยรุ่นผู้ทำอุปกรณ์ทุกคนกันด้วย ยังไม่ใช่เปิดคลิปของผม นี่ช่องเก้าใช่ไหม
ใช่
อย่า burn me อย่า burn me อย่า burn me อย่า
แล้วปัญหาคือ
burn me อย่า burn me อย่าเข้าไปใกล้
ทำไม
อย่าเข้าไปใกล้
มาทำตรงนี้ทำไมโอ้ อุ้ยลืมไปเป็นหนุ่มฮอตไม่ได้
อย่าเข้าไปใกล้กล้องอย่า กล้อง burn me กล้องอย่าเข้ากองไฟอย่าเข้ากองไฟ
กลายเป็นหนุ่มฮอตหน่อย เป็นหนุ่มฮอตไปด้วยกัน
ก็บอกอยู่ว่าอย่าเข้ากองไฟ สงสัยต้องหยุดละ
หนุ่มฮอต
หยุด
ไม่นะอุ้ยแดนเชอร์ไอคน
หยุด
เดี๋ยว ไปเมืองลับไหม มันเห็นบอกว่ามี silver ให้ขุด
มี silver ให้ขุดใช่ใช่ใช่มีทองด้วย
ไปแล้ว
วันนี้จานจะมาสอนอะไรจาน
ไม่รู้เหมือนกันผลัก
จัน
ผลักผลักกล้องเข้าไปในกองไฟ
อุ้ยอยากเป็นหนุ่มฮอตยังไม่อยากเป็นหนุ่มฮอตตอนนี้
ไม่เอา เรามาสอนอะไรที่มันดูมีสาระดีกว่าไร้สาระนะ
โอเค งั้นเราไปขุดเหมืองที่นี่กัน Tribal
ขอขี่หน่อย
เออ
ขึ้นมาเลย โอ้ยเว้ย ติดอะไรอย่าง
ม้าผมกากเกมมิ่ง
ติดอีหยัง ติดอีหยัง
อันนี้นั่นแหละว่าตุ้งไป
มันติดอีหยัง
ก็ติดบ้าน
อีก
มี zinc iron ข้างล่างจะมีหมีดุตัวหนึ่งแต่ว่าก็จะข้างล่างก็จะมี silver แล้วก็ทอง
เย่ขุดไปเลย เฮ้ย อยากได้ silver อะ
ข้างล่างนี้จะมี silver แล้วก็ทอง แต่ว่าจะมีหมีดุอีกตัวหนึ่งระวังด้วย
อ๋อมี silver ทองแล้วก็หมีดุอีกหนึ่งตัว โอเคหมีดุหนึ่ง
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ทางนี้จะมี
อีเอ
zinc ฝั่งนี้มี zinc ตามมาเลย เฮ้ย ช้าจังเลย ช้า กล้องอย่าไอ้ไอ้ไอ้ก้าวอย่าพึ่ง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 
ไหนอ่ะไม่เห็นเนื้อเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อันนี้มันแร่แร่ไม่ค่อยดี
ขุดแบบ
ตามมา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  นี่นี่นี่ silver silver ขายตั้งร้อยยี่สิบเนี่ยนี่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 ตามนี้ตามนี้ตามมาตามมา
โอ้ไม่ดีก็บ้าแล้วได้ ruby มาตั้งหนึ่งอัน
แร่ไม่ดีใช่
เออหรือบางอันเราอาจจะไม่มีความรู้
เอองั้นเราขุดแร่ดีให้ไปหมดเลยนะ อ่ะโอเค จัดไป
แมว ไหนแร่
<laughs>
ต้อง
ดีๆ
<coughs> ต้องอยากไปปล้นแบงค์แบบไม่ตายบ้าง
เดี๋ยวกล้องมันอยากเป็น
ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์นี้น่าจะทำได้มั้งโลตัสออกไปแล้วคนที่อยู่ใน clan โลตัสออกไปแล้ว
โอเค iron
ข้างล่างมีทองไออันสีเหลืองๆอะคือทอง
ก็ไม่เห็นเจอแร่แร่เลยอ่ะ
อันสีเหลืองๆคือทอง แต่กล้องขุดไม่ได้แน่นอน เพราะเราอยู่แค่ tier สี่
เหมือนจะต้อง tier ห้าหรือเปล่า
แล้ว tier หกขุดอะไรได้ในเมื่อ tier ห้าขุด
ก็อัปเกรดจาก
ทองได้ละ
tier tier หก tier ห้ามานิดหน่อยมั้ง
ขุดเพชรได้มั้ง
โอ้แล้วไหนอะมีดุอยู่ตัวหนึ่ง
มีดุลงไปด้านล่างดิ
หายไปแล้วมั้ง
ลงไปด้านล่างดิ
ตรงไหน ตรงที่เราอยู่เนี่ยเหรอ
เดี๋ยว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 เราไม่เราไม่พาลงไปนะ ลงไปเอง ลงไปเองนะ <laughs>
โหกล้องมาได้เชฟพาย
ได้แค่พาย โอ้โหสองร้อยบาทคุ้มมาก
เออเหมืองนี้คุ้มจริง เหมืองนี้คุณได้เงินเท่าไหร่ครับต่อสิบนาที ลองประมาณมาหน่อย
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เอ่อ
ไม่เคยขุดเหรอ
สองพันมั้ง แต่ว่ามันจะใช้เวลา spawn นานนิดนึง
นานจริงด้วย สิ่งแรกไม่ดีแต่ก็ขุดขุดไปเถอะ มีอะไรก็ขุดไปเถอะ
อืมเดี๋ยวโลภมากก็หาย
กล้องวันนี้ ทางนี้ ทางนี้ มีดูทางนี้
ไม่เจอแร่แล้วอ่ะ
มีดูทางนี้
ไหนอะ
เห็นดาวเราไหม
ข้างล่างนี้ลงไปได้ใช่ไหมอ่ะ
อ๋อเห็น
ตรงนี้ ตรงนี้ มีดู เห็นมีดูไหม เนี่ย เนี่ย มานี่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ช่วยถือกบเพลิงให้หน่อยดิพี่ก้าว
แกไม่มีคบเพลิงของตัวเองหรือไง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววางแคมไฟไว้ให้เดี๋ยววางแคมไฟไว้ให้อ่ะ
แม่ก็ขุดอยู่
เดี๋ยววางแคมไฟไว้ให้ตรงนี้
โอ้ยได้มาสองอันแล้วว่ะ
โอ้
อย่าเดินเหยียบแคมไฟนะ
กล้องขุดไปสิ
อย่าเดินเหยียบแคมไฟนะ
เบิร์นมี production เดี๋ยวเมื่อกี้สถานที่อะไรนะ ไม่ได้อ่าน
ลงมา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 ค่อยๆลงมา ค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา ไปรุ่นค่อยๆลงมา ลงมาเลยตามมาลงเดินมาเลย กล้องรอกล้องด้วยรอกล้องด้วยโอ้ยโดน burn มีก้าวโดน burn มี ก้าวเราฮิวแล้วสักพักเอ้ย
โอ้ย
กล้องมานี่กล้องมา
ไหนอะหมีดุอยู่ตัวหนึ่ง ลงให้โชว์ก่อน
มาข้างล่างค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลงทางมันชันมากเลย ให้ลงก้าวก้าวลงมาดิก้าวลงมาพร้อมกันเลย
ลงหินตรงนี้ก่อน
ก้าวลงมา โอ้ทางลึกทางชันมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าพวกคุณไปไหนอ่ะ
ค่อยๆลงเลย
ตรงสัญลักษณ์
ดูจะหนีผมไปทำไม
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ไปหาหมีดุอยู่ตัวหนึ่ง
ที่ข้างล่างมีทองแล้วก็มี silver
อ๋อ silver ต้องเอา
ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆปีนค่อยๆปีนลงมา
อุ้ยอุ้ยคนเลย
หมีหมีในน้ำหมีอยู่ในน้ำหมีอยู่ในน้ำระวัง
อ้าว
ยิงยิงได้ยิง
ผมเปิดโคมไฟได้ไหม
ทองสามก้อนเนี่ย ระวังหมีนะระวังหมีนะระวังหมี
เปิดโคม
โอ้โกเทียห้าพิกแอฟ อันนี้คือใครอ่ะอันนี้คืออะไร
อย่าหมีมันคือหมี
หมี ระวัง
ปีละจ้า
ผมไปแล้ว
<laughs> ปีละจ้า
ก็โดนยังไง
โอ้ปีนขึ้นไปเลย
ปีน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 
อ้าว
มันขวิด
แกไม่ได้ถือโคมไฟ
มันดุ
มันไม่ดุ มันเป็นมิตร
มันดุมากๆ
อย่าดันกันสิ
แค่มันยังไม่รู้ว่าเรามาทำอะไร
ดันกันมันไม่ดีนะ
อ่ะตกอีกแล้ว
รอบแบบบุดหวิด
อัก อัก
บุดหวิดจริงๆ
ตาย เห็นไหมบอกแล้วดุ
เออ ตาย โอ้ ไม่แร่ที่ขุดมาตายหมดเลย
เห็นไหมบอกแล้วดุ
กล้องแกเหลือคนเดียวแล้วแกเอาไปขายซะ